ตรวจการบ้านสลากกินแบ่งรัฐบาล 16 พฤษภาคม 68 งวดนี้ต้องบอกว่าเข้ากันแบบจุกๆ เข้ากันแบบปังๆ อลังการงานสร้างครับ สวัสดีครับ ก็อยู่ผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับ ตรวจการบ้านสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวด 16 พฤษภาคม 68 พบกันเป็นประจำหลังจากสลากออกนะครับนะก็สลากกินแบ่งรัฐบาลออกตามนี้ วิ่ง <laughs> นี่นะครับขึ้นกราฟิกให้นะครับ ก็ เลขท้าย2ตัว 87 นะครับ แล้วก็101เนี่ย251309นะเลขหน้า3ตัวมี109231นะครับ เลขท้าย3ตัว965631นะครับ สำหรับเลข 87 เนี่ยนะครับ ใครที่ตามเลข ราศีแล้วก็เลขวันเกิดก็จะน่าจะเห็นกันแล้วว่า เข้ากันหลายคนเลยนะครับอย่างเลขราศีก่อนนะเลขเด่นดาวดี 12 ราศีเนี่ยนะครับราศีเมษนะครับหมอแมนให้ไปก็คือ 874 นะครับ 874 แล้วก็ ตัด 87 นะตัดเล่น 87 นะครับ แค่ตัดเองนะ ไม่ต้องกลับเลย แค่ตัดเองนะครับ แค่ตัดก็ได้โชคละนะครับ 87 นะ 2 ตัวด้านล่างนะครับราศีเมษเนี่ยหมอแมนก็จัดไว้อันดับที่ 7 ด้วยนะ จัดไว้อันดับ 7 ด้วยเลขมา 87 นะครับ เข้าไปแล้วก็ราศีมังกร นะครับ มังกรเนี่ย หมอแมนให้ไป 798 นะครับ ตัดเล่นแล้วก็กลับด้วยก็จะได้ 87 มังกรเนี่ยจัดอันดับไว้อันดับ 5 นะครับ จัดอันดับไว้อันดับ 5 แล้วเลขมาด้วยนะครับ ต่อมาคือราศีกุมครับ ราศีกุมเนี่ยก็คือให้ไป 748 นะครับ ตัดเล่นแล้วก็กลับด้วยนะครับ ก็จะได้ 87 ราศีกุมเนี่ยหมอแมนจัดไว้อันดับ 3 นะครับ นะมีราศีที่จัดไว้เนี่ย เลขเข้าทั้งหมด 3 ราศีนะครับ ปังๆกันเลยนะ ใครที่ตาม 87 นะครับราหูกับเสาอะอย่างที่บอกอะเขา เป็น ดาวคู่มิตรเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคอะเป็นคู่มิตรใหญ่ของเรื่องของการเสี่ยงโชคการเกี่ยวกับอบายมุขอะไรพวกนี้การเสี่ยงต่างๆนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับเลขนำโชคตามวันเกิดเนี่ยนะวันแรกเลยคือวันอาทิตย์เลยนะ วันอาทิตย์เนี่ย วันอาทิตย์หมอแมนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะฟังดีนะวันอาทิตย์เนี่ยไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะครับนะแต่ให้เลขไปเนี่ยในคลิปเลขนำโชคตามวันเกิดเนาะให้เลขไปคือ039นะครับปรากฏว่า มา3ตัวบนนะ <laughs> 3ตัวบนนะครับ พูดอย่างนี้ได้เพราะว่าตอนนี้สลากไทยก็มี เลข3ตัวแบบถูกกฎหมายเลยนะครับเป็นเลข3อะไรนะเขาเรียกว่ารางวัล3ตรง3สลับหลักเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดคนวันอาทิตย์ถ้าท่านซื้อเลขของตัวเองเนาะ039เนี่ยมันสลับหลักนะมันจะถูก3ตัวบนเลยนะครับ 309 นะ เลขรางวัลที่1เห็นไหม3ตัวบน309คนวันอาทิตย์ถูก3ตัวครับเลขมา3ตัวนะครับต่อมาคือคนวันพุธกลางวันนะครับซึ่งพุธกลางวันนะครับหมอแมนก็ไม่ได้จัดอันดับไว้นะครับ <laughs> ตลกมากเลยนะแต่เลขเข้าคือ87ก็คือเลขท้าย2ตัวนะครับ87ให้ไป487อันนี้แค่ตัดเล่นก็ได้ละนะฮะ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือคนวันพุธกลางคืนซึ่งก็ไม่ได้ถูกจัดอันดับไว้เหมือนกันนะครับนะแต่เลขมา บางทีจะเป็นแบบนี้จริงๆนะ บางทีอันดับที่จัดไว้เนี่ยอาจจะไปได้ทางอื่นเนาะ <laughs> ตัวเลขนี้อาจจะไม่เข้าอันนี้แต่ไปได้สื่อนำโชคอะไรอย่างอื่นนะแต่คราวนี้เนี่ย พุธกลางคืนเนี่ย847นะครับนะก็ตัดเล่นก็จะมี87ก็เข้าเลขท้าย2ตัว นะได้โชคกันไป <laughs> นะโอ้โห ไออันอื่นเนี่ยที่มันเฉียดเฉียดเนี่ยก็ช่างมันเถอะเนาะมันเฉียดไปอย่างหมอแมนนี่ก็เจ็บใจนะครับเสียดายเพราะว่า คนวันเสาร์ซื้อ610นะครับก็กลับเล่น6กลับอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขามาเลขหน้า3ตัว109คือมันแค่เปลี่ยนแบบ6เป็น9อะ9เป็น6อะไรเงี้ย มันแค่เปลี่ยนแค่นั้นเองแต่ไม่ได้แผลงส่วนตัวก็ไม่ได้แผลงนะครับ ชุดนี้ก็ไม่ได้นะครับก็วันเกิดเข้าไป3วันเกิดนะฮะราศี3ราศีนะครับ ต่อมานะครับเลขดาวเด่นจากราศีนะครับหรือว่าเลขเด่นจากราศีนะครับ ชุดแรกก็เข้าไป87 87เนี่ยก็เลขท้าย2ตัวนะครับหมอแมนก็เก็งหลักไว้นะ เก็งเลข7ไว้หลักหน่วยเห็นไหมเก็งเลข8ไว้หลัก10นะครับเก็งไว้ถูกหลักเลยแต่ว่าเขามาข้างล่างนะแต่เก็งไว้นี่เก็งด้านบนนะ <laughs> เขามาข้างล่างนะครับแต่ว่าก็มา87นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือเลขท้าย3ตัว965นะครับนี่คือตารางเลขดาวเด่นเนี่ยจะมาด้วยกัน2ชุดนะครับ นอกนั้นก็เฉียดไปไม่พูดถึงนะครับเอาเฉพาะที่เข้าก็คือ965นะครับเข้าไป2ชุดนะกับ87นะครับดาวเด่นจากราศีก็โดดเด่นสมชื่อนะครับมา2ชุดเลย ต่อมานะครับเป็นในส่วนของนะเลขสูตรนำโชคที่เขาก็มาบ้างแบบ มาบ้างหลุดบ้างมาบ้างหลุดบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ ระยะหลังๆเขาก็มา งวด2งวดอยู่นะ ประมาณสัก 4-5 งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยเข้ามาแล้วเขาเคยเข้ามาทีหนึ่งนะครับทีหนึ่งหรือ2ทีนะครับรอบนี้มาอีกนะครับก็คือในส่วนของหมอแมนให้ไปคือ587นะครับ587ได้สูตรนำโชคปรากฏว่ามา87แล้วนะครับก็คือตัดเล่นก็ได้โชคแน่นอนนะครับแทบไม่ต้องกลับเลยนะ คราวนี้เลขสูตรนำโชคนะครับก็พูดกันสม่ำเสมอพูดกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับว่าช่องทางที่ให้เนี่ยนะครับจะมีอยู่2ช่องทาง นะครับช่องทางแรกก็คือ การเป็นสมาชิก YouTube ฟังให้ดีนะฮะการเป็นสมาชิก YouTube เนี่ยท่านสมัครกับทาง YouTube เดือนละ100 บาทนะครับ ก็คือ สมาชิกเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์บางอย่าง ที่ได้ที่หมอแมนไม่ได้ลงให้แบบสาธารณะนะครับก็จะมีเลขตัวนี้แหละครับเลขสูตรนำโชคนะครับกับเลขปิงปองครับที่จะมอบให้ทุกวันที่1กับวันที่16นะครับ อันนี้จะให้พิเศษสำหรับสมาชิกที่สนับสนุนช่องนะครับหมอแมนพลังเลขแค่เดือนละ100 บาทนะครับนะหมอแมนตั้งราคานี้มาเนี่ยประมาณ3 ปี 4 ปีแล้วนะครับ3 ปีคือ3 ปีกว่าไม่ขึ้นราคาไม่อะไรเลยนะครับก็ราคาเดียว อันเนี้ยพี่ๆสมัครกับทาง YouTube ได้เลยนะครับเพราะว่า สมัครทาง YouTube เนี่ยจ่ายตังค์ทาง YouTube เนาะ เขาก็จะเป็นระบบของเขาอ่ะให้เราเห็นเฉพาะคอนเทนต์สำหรับสมาชิกใช่ป่ะนะอันเนี้ยเขาจะให้ทุกวันที่1วันที่16นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ ใครบอกว่า สมัคร YouTube ไม่ แน่ใจหรืออยากจะได้เลขเด่นทุกวันนะครับหมอแมนก็มีช่องทางให้เข้าอยู่นะก็เข้ากลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับ ค่าสมาชิก555 บาท กลุ่มนี้เป็นกลุ่มตลอดชีพครับ ท่านเข้าเนี่ยท่านจ่ายครั้งเดียว แล้วก็อยู่กันยาวๆนะครับเข้าไป กลุ่มนี้ท่านต้องแอดไลน์มาสมัครส่วนตัวโดยตรงกับหมอแมนนะครับแล้วหมอแมนเนี่ยพอได้รับสลิปแล้วหมอแมนจะเป็นคนเชิญท่านเข้ากลุ่มเอง นะครับในกลุ่มเฮฮาภาษาเลขเนี่ย ก็จะมีเลขเด่น ทุกวันนะครับมีเลขปิงปองทุกวัน มีเลข ประจำวันของทุกวันด้วยมีเลขเพื่อนบ้านด้วยนะแล้วก็ มีวอลเปเปอร์มงคล มอบให้ด้วยนะครับเสริมดวงนะฮะ ก็จริงๆแค่ วอลเปเปอร์ก็คุ้มแล้วนะ แล้วก็ที่พิเศษมากๆเลยคือการตีเลขจากความฝันนะครับได้รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันหมอแมนจะตีความฝันของท่านเนี่ยเป็นเลขเด่นให้นะครับท่านก็สุดแล้วแต่ว่าท่านจะเอาไปทำอะไรหรือเอาไปเล่นอะไรนะครับ นี่คือกลุ่มเฮฮาภาษาเลขครับเป็นกลุ่ม ตลอดชีพ555 บาท นะครับหรือถ้าท่าน มีจะสอบถามอีกช่องทางอื่นนะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ นะครับก็มีช่องทางกันประมาณนี้แต่ให้เนี่ยให้ก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เลขสูตรนำโชครอบนี้หมอแมนให้ล่วงหน้าประมาณน่าจะ 3-4 วันนะประมาณนั้น 3-4 วันนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ <laughs> หลายๆท่านเนี่ยนะคือที่ เพิ่งเข้ามาติดตามกันในแฟนเพจ Facebook นะครับนะก็อาจจะมีแบบงงๆพอเห็นเลขสูตรนำโชคเข้ามาถามใหญ่เลยให้เมื่อไหร่ฮะไม่เห็นเลยให้ตอนไหนอะไรเงี้ยไม่เห็นเลยอะไรเงี้ย ก็เข้าใจได้เข้าใจได้บางคนเพิ่งเข้ามาติดตามกันจริงๆนะครับก็อาจจะไม่รู้นะครับ <laughs> ก็เข้าใจได้นะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านติดตามไปเรื่อยๆเนาะก็จะเห็นว่า หมอแมนมีช่องทางอะไรบ้างที่มอบให้ แล้วก็เป็นคนที่ให้ก่อนหวยออกตลอดนะครับไม่เคยมาให้ทีหลัง ไม่ใช่เพจที่เป็นเพจแบบเพจอวตารนะเดี๋ยวนี้มันจะมีเพจอวตารที่ชักชวนท่าน เข้ากลุ่มเข้าเว็บเข้าอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง เขาอ่ะจะมีวิธีการที่แบบว่าเขาอาจจะโพสต์มาก่อน นะครับเป็นเลขอื่นนะแต่พอหวยออกปุ๊บเขาเอาเลขที่มันถูกอ่ะมาเปลี่ยนมาแก้ไขโพสต์นะครับแก้ไขรูปภาพ ก็บางคนรู้ไม่ทันนะก็ตกเป็นเหยื่อ <laughs> นะครับตกเป็นเหยื่อไปนะครับจริงๆแล้วให้ไม่เข้าใช่ไหมหรือบางคนก็มาให้ทีหลังอะไรเงี้ยว่าเลขเข้า หมอแมนไม่เคยนะไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับคือไม่ใช่คนตอแหลพูดง่ายๆนะครับให้ก่อนก็ต้องบอกว่าให้ก่อนนะให้ก่อนแน่นอนแต่ให้ช่องทางไหนก็มีช่องทางฟรีก็มีให้เยอะช่องทางฟรีเนี่ยคือ 95% ให้ช่องทางฟรีนะใน YouTube ใน Facebook อะไรพวกเนี้ย 95% ครับเหลืออีก 5% เท่านั้นเองที่เราแบบอาจจะบอกว่า 95% ก็เกินไปเอาเป็น 90% แล้วกัน 90% เนี่ยให้ฟรีอีก 10% เนี่ยก็คือก็ต้องเอาไว้สำหรับสมาชิกนะเป็น benefit ที่แบบ special หน่อยนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะปกติอยู่แล้วนะครับก็เป็นการ ทำเพจนะครับเพื่อ เป็นรายได้นะครับเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอะไรที่มันให้ สาธารณะกับที่ไม่สาธารณะนะแต่ไอ้ที่ไม่สาธารณะเนี่ยก็ให้ก็มีคนที่เขาได้โชคกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหก่อนที่เราจะมาคอมเมนต์ดราม่านะว่าไม่เห็นว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะแบบไปว่าคนอื่นเนี่ยต้องตรวจสอบตัวเองก่อนนะครับว่าเอ๊ะ เขาให้ทีหลังหรือเรานั่นแหละมาเห็นทีหลังเองนะฮะต้องตรวจสอบตัวเองนิดนึง <laughs> นะครับ แล้วเข้าใจได้อะไรคนใหม่ๆเข้ามาเยอะนะครับก็ อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับก็ค่อยๆติดตามดูกันไปนะครับเอาเป็นว่าตรวจการบ้านครั้งนี้นะครับเข้าประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็มีอย่างปิงปองเนี่ยเฉียดไปนะครับเพราะว่าปิงปองหมอแมนให้ไป210นะครับปิงปองให้ไป210ซึ่งเสียดายมากนะครับเลขหน้า3ตัวเนี่ยเข้ามา231นะครับก็คือพูดง่ายๆว่า210เนี่ยมันมีเราเล่น6กลับนะมันจะมีชุดหนึ่งที่เป็น201แล้วเลขหน้า3ตัวเข้ามา231อ่ะโอ้โหอันเนี้ยแบบแม่งแบบมันเฉียดอ่ะมันเสียดายนะมันแหมเจ็บใจนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับมันมีหลุดมีเข้ามีหลุดธรรมดาอยู่แล้วนะครับเรื่องตัวเลขนะครับแค่เข้ารอบนี้แค่เข้ามาขนาดนี้เข้ามาทั้งหมดแบบ9 9 หน่วย 9 กระดานถือว่า 9 เยอะเหมือนกันนะถือว่าเข้าเยอะเหมือนกันแค่นี้ก็แบบถือว่า happy แล้ว พาให้พี่ๆ FC ที่ติดตามกันเนี่ยได้โชคกันไปนะครับใครตามเลขวันเกิดตัวเองเงี้ยอย่างที่หมอแมนเคยบอกนะไม่ว่าคุณจะถูกจัดอันดับเอาไว้หรือไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้เนี่ยขอให้คุณซื้อเลขตัวเองติดไว้สักนิดหนึ่งนะครับเวลาเลขมันออกเนี่ยเห็นไหม คือคุณไม่ต้องหน่อยว่าเฮ้ยคุณจะไม่ถูกจัดอันดับไว้อะไรเงี้ยไม่ต้องหน่อยเลยนะพอเลขออกมาเฮ้ยเลขเราเข้าเว้ยใช่ป่ะก็ได้ตังค์ได้ค่าขนมใช่ป่ะหลายๆคนแบบ ที่บอกมาขอบคุณมากเลยได้ค่าขนมได้ค่านู่นนี่นั่นแหละหมอแมนได้ดีใจด้วยนะดีใจด้วยมากๆนะครับก็ ขอบคุณด้วยแล้วกันที่ติดตามกันนะครับอันนี้คือตรวจการบ้านในงวด16พฤษภาคมครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับงวดวันที่1มิถุนายนนะครับจะมีเลขอะไรบ้างก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีครับไปก่อนสวัสดีครับ